เผยสเปค Galaxy Z Fold 7 บางเพียง 4.5 มิลลิเมตรตอนกาง ให้จอใหญ่ขึ้น พร้อมกล้อง 200 ล้านพิกเซลจาก S25 Ultra Galaxy Z Fold 7 ว่าที่จอพับเรือธงรุ่นใหม่ของ Samsung คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับซึ่งตอนแรกก็ได้มีข่าวลือออกมา ว่าจะแกะกล่องมาพร้อมกับระบบบริการ Android 16 ครอบทับด้วย One UI 8 ล่าสุดทาง The Galaxy _ หนึ่งในจอมแม่นก็ได้เผยข้อมูลรุ่นนี้ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ ตามรายงานได้เผยถึงสเปคหลักๆของ Galaxy Z Fold 7 คือจะใช้ชิป Snapdragon 8 Elite for Galaxy ซึ่งเป็นชิปตัวเดียวกันกับที่ใช้งานใน Galaxy S25 Ultra รวมถึงได้กล้องหน้าใต้หน้าจอที่พัฒนามากขึ้น มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ให้แผ่นระบายความร้อน Vapor Chamber ที่ใหญ่ขึ้น มีลำโพงที่อัปเกรดกว่าเดิม ฟังดูแล้วเหมือนจะอัปเกรดแบบธรรมดามากๆนะครับ แต่มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดๆเลยก็คือ ตั้งแต่ตัวเครื่องที่มีความบางกว่าเดิม ที่มีความบางเพียง 4.5 มิลลิเมตรเมื่อตอนกางออก ขณะที่หน้าจอหลักด้านในจะมีขนาดอยู่ที่ 8 นิ้ว มีหน้าจอด้านนอกขนาด 6.5 นิ้ว และกล้องหลังเลนส์หลักคมชัดสูงสุด 200 ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับ S25 Ultra ครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากนัก แต่ Samsung ก็พร้อมตามเทรนด์สมาร์ทโฟนจอพับที่บางลงกว่าเดิมด้วยครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ